ผมจะทำการในส่วนของบทที่ 1 ก็คือการควบคุมไฟ LED ผ่านสวิตช์ให้ดูนะครับ โดยเราจะต่อสาย VCC เข้ากับช่อง 5 โวลต์นะครับ และสายกาวต่อกับช่องกาวนะครับ ส่วนช่อง K1 จะเป็นช่องของสวิตช์สีแดงอันนี้นะครับ ต่อเข้ากับพอร์ตที่ ขออนุญาตนะครับ ต่อเข้ากับพอร์ตที่ 3 นะครับ ต่อมาก็ของไฟ LED นะครับ ให้ทำการต่อพอร์ต 5 โวลต์เข้ากับพอร์ต VCC นะครับ สายพอร์ต GND นะครับ ต่อเข้า GND แล้วก็หลอดไฟที่ 1 หลอดสีแดงให้ต่อเข้ากับพอร์ต 2 ครับ หลังจากนั้นให้ต่อสาย USB เพื่อทำการอัปโหลดโค้ดชุดคำสั่ง อันนี้คืออัปโหลดชุดคำสั่งเสร็จแล้วเมื่อเรากดปุ่มสีแดงไฟสีแดงก็จะติดครับ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ